มาน้องแกให้ผลมาผมมาบอกคุณผู้ชม โอเค ที่รักมานี่ กินซะ ผลนี้ดีมากเธอ ลองกดใช้ skill C ดู น่าจะ C เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ดิ V เฮ้ยกดเลขผิด โอเค V V V เห็นไหมมาเธอตีแล้วเห็นปะ
อ๋อ
เกรียนจัดเลย
<chuckles>
โอเค ตีไปเลย
น่ารัก
ร้านคิตตันช็อปเว็บเติม Robux ราคาถูก มีบริการกดผล game pass map Blox Fruits Toilet Tower Defense Anime Defender ส่วนใครเนี่ยเป็นสายสุ่มเนี่ยที่เกลือมาโดยตลอดเนี่ยบอกเลยว่าร้านนี้สุ่มปุ๊บได้ปั๊บครับ การันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงงบหลักสิบก็ตึงได้ และยังมีบริการฟาร์ม map ต่างๆด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลย กดเข้าไปกดเข้าไปไอ้น้อง เอาละสวัสดีน้องๆหนูๆกันด้วย วันนี้วันอะไรที่รัก
One Love
เออวัน love อะไรอ่ะวันวันอาทิตย์นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ก็วันนี้เราก็จะมาทำการพาแฟนผมเล่น Meme Sea เว้ยคนดู ผมไม่รู้นะว่าวันนี้ผมจะเกิดอะไรขึ้นนะเพราะว่าไม่มีนูเปอร์ด้วย โอเคที่รักอยู่ไหนเนี่ยเกาะแรกใช่ไหมโอเค ฉันมาแล้วฉันมาแล้วเอ้ยตัวเล็กจังอ่ะไอ้น้อง
ใช่เกาะแรกเลย <chuckles>
โอเค คนดูครับก่อนจะไปดูคลิปนี้นะอ่ะคุณคุณบอกคนดูดิให้กดไลค์อ่ะ
เรามีเปล่า ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามด้วย
ใช่ใช่ขอขอกี่ไลค์ดีวันนี้
เอ่อ ห้าร้อยไลค์
ห้าร้อยไลค์แล้วกันนะครับคุณผู้ชม โอเคไป let's go ไม่น่าถึงหรอกถ้าถึงก็ดีใจนะครับ โอเคที่รักที่รักเห็นไหมตรงฝั่งข้างบนอะเมนูอะ
อ่าฮะ
โอเคกดเลยแท็กเลเวลหนึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณมารับ quest ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพาแฟนผมมาฟาร์มแล้วคุณผู้ชมไม่รู้ว่าเขาจะไหวหรือเปล่าอะอ่ะที่รักเดี๋ยวเอาผลให้ด้วยกดรับ quest แล้วใช่ไหม
กดรับแล้ว
แล้วก็ตีไอตัวฟอปป้านี่เลย เดี๋ยวเอาผลปีศาจให้ก่อนแล้วกันนะ โอเคเอาผลนี้ไปครับโดนัท ผลนี้ไม่รู้ว่าฟาร์มดีหรือเปล่านะที่รักลองใช้ดู อ่ะลองลองใช้ดู ลองใช้ skill ดูก็ได้นะ Z อะไรกันนะ มาเดี๋ยวเรามาดูนะว่าแฟนผมจะฟาร์มได้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมนะลองตีดิเอ้ยเอ้ยโดนด้วยดิอย่างงี้ เอ้ย เกรียนไหมเธอเกรียนไหม เสียงมันเกรียนไหมเธอเปลี่ยนเสียงด้วยนะ
เฮ้ยจะตา ย
เฮ้ยเวลขึ้นรัวๆถ้าฟาร์มอ่ะถ้า quest หมดก็มารับ quest ที่เดิม ใช่ โอเค
quest หมดแล้ว
ก็รับที่เดิมเลยกดรับที่เดิมแล้วก็ตีเหมือนเดิม ผมช่วยไม่ได้นะมันผมตีทีเดียวมันตายเลยวะ คุณอย่าลืมอัพนะอ่าเมนูแล้วก็ ตรง stat อะอัพพวกผลปีศาจ power อะเห็นไหม เออผมก็ลืมอัพนะเดี๋ยวผมอัพก่อนแล้วกัน เพราะว่าเวลผมน่าจะตันแล้วนะครับ สองพันสี่ร้อย โอเคที่รักก็เวลอะไรละตอนนี้ รักเวลอะไรละ
โอ้ สิบเจ็ด
โอเค สิบเจ็ดใช่ไหม โอเค ฟาร์มให้ครบห้าสิบ
ใช่
ฟาร์มให้ครบห้าสิบ กดรับ quest เหมือนเดิมเลย โอเค คุณผู้ชม เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปตอนที่แฟนผมเนี่ย ฟาร์ม quest นี้เสร็จแล้วกันนะครับ ให้ถึงเลเวลห้าสิบ วันนี้เสียงอาจจะแปลกๆนะครับ เพราะว่าเป็นหวัดไปตากฝนมานะคนดูซวยจริงๆ ที่รักเวลอะไรละเนี่ย ฮะ
สี่สิบสามอยู่จ้า
โอเค งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะ ไปสุ่มผลปีศาจรอก่อนละกัน เดินไปแป๊บเดียวโยกเยกไปทีเดียวถึงละ จะฟาร์ม เอ้ย จะสุ่มด้วย gem แล้วกันนะครับคุณผู้ชม หวังว่าวันนี้ผมน่าจะได้ผลดีๆนะ อืม จริงๆผมก็อยากให้แฟนผมใช้เป็นผล dog เพราะว่าผมคิดว่าผล dog นี้คือมันง่ายด้วยครับ เพราะว่ามันสามารถ อ่า ปล่อยตัวหมาเนาะออกไปได้ แล้วก็สู้ได้ฟาร์มได้อะไรเงี้ย มันก็โอเคนะ แล้วมันออกยากไปหน่อยนะคุณผู้ชม มันก็ไม่ยากหรอกมั้ง ก็สุ่มไปเรื่อยๆอาจจะได้นะครับ แต่ว่าผมเกลือเองนะครับผม ใครที่สุ่มผลหมาได้เกินสิบผลคอมเมนต์กันมาด้วยแล้วกัน โอเค ตอนนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะแฟนผมเวลห้าสิบยังครับ ตอนนี้
สี่สิบแปดแล้วค่ะ สี่สิบแปด
โอเค สี่สิบแปดแล้วนะ เดี๋ยวเราก็รอไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม โอ้โห เสียงสวรรค์ใกล้ๆกูเลย โอ้เวลขึ้นยับ เวลขึ้นยับ เด็กเกียน โอ้ย เธอ โอ้ ได้โมจิว่ะที่รัก ไม่ได้ผล
โอเค
เอ้ย ได้แล้ว โอโดนัท อื้อหือ อีกแล้ว เธอมีโมจิแล้วไง เฮ้ย ฟอปป้า อุ้ย เกือบได้ โอ้โถเว้ย
เรียบร้อยที่รักเวลห้าสิบแล้ว
โอเค เธอกดเข็มทิศเหมือนเดิม เห็นไหม แท็กเวลห้าสิบ เห็นใช่ปะ เห็นไหม
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
โอเค
มอนมันตามเขาโอเค แท็กเวลห้าสิบรับแล้ว
อ่าไปตรงนั้นเลยที่เป็นคัมภีร์ เดี๋ยวผมตามไปผมขออนุญาตสุ่มก่อนผมเกลือเนี่ย
โอเค
ผมเกลือแล้วผมซวยไงคุณผู้ชมเฮ้ยที่รักที่ผล dark ว่าลองลองกินไหม ที่รักลองกินไหม
ลามาลอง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 
เออมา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 
ได้ได้ได้
เพื่อจะเพื่อจะโหดกว่าเดิมไง มานี่เร็ว มาใกล้ๆฉันมาใกล้ๆฉัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายจะตาย
เฮ้ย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 ไอ้นี่มันบ้ามาก
หมาน้อยตามหมาน้อยตามที่รักจัดการให้หน่อยสิ
อ่ะ ฆ่าฆ่าอ่ะกินกิน
ข้างหลังอ่ะ
โอ้ยหมาน้อยตามเหรอ นี่ไงตาย ได้ไหม
อ่าลองดูนะลองดูนะ
โอเค กดรับ quest ยังอ่ะ
โอ้ยลืม
skill เลยวะ เฮ้ยเธอเว้ยตายเลย
เอ้า
อัพอัพเลือดได้นะอัพเลือดก็ได้นะถ้าเกิดว่า นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวลองถามน้องก่อน
เออเออใช่เขาลืมอัพเลยแป๊บนึงนะ
อ่า
นึงนะ
น้องมีผล มาน้องแกให้ผลมาผมมาบอกคุณผู้ชมโอเคที่รักมานี่ กินซะผลนี้ดีมากเธอลองกดใช้ skill C ดูน่าจะ C เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ดิ V เฮ้ยกดเลขผิดโอเค V V V เห็นไหมมาเธอตีเธอเห็นปะ
อ๋อ
เกรียนจัดเลย
<chuckles>
โอเคตีไปเลย
น่ารัก
ตีไปตีไปโอเคสวย
เออเออเออ
เดี๋ยวช่วยน่าจะช่วยได้นะได้ได้ไหมเธอได้ไหม เออได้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 เธอเธอเออไปไปรับไปรับเออช่วยได้ช่วยได้
ได้ได้
ลืมไปลืมไปนูเปอร์เคยบอก
แค่สี่ตัวเอง
ใช่
โอโอเค
เดี๋ยวเธอเธอกดตรงที่เป็นรูป noob อ่ะเป็นรูป noob ตรงที่ใกล้ๆนาฬิกาเห็นไหมมันจะเป็นรูปไปสองคนอยู่อ่ะเห็นไหมสองคนอยู่อ่ะปาร์ตี้อ่ะ
อ่ะฮะ อืม
เดี๋ยวเขาจะปาร์ตี้เธอไปเฮ้ยทำไมไม่มีแฟนผมวะโอเคนี่ไงเจอแล้วอ่ะปาร์ตี้ไปละ
อืม
เห็นไหมรับหน่อย
เห็นแล้ว
เดี๋ยวผมจะพาคุณไปซื้อ อ่าที่รับ quest สองสองครั้งประมาณนั้นโอเคเดินตามผมมาเห็นไหม เออมาเนี่ยตามมาตามมา มันน่าจะอยู่ตรงนี้นะนี่ไง โอเค เดี๋ยวเอาเงินให้เธอนะ หนึ่ง
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านโอเคเฮ้ยรวยว่ะวันนี้ ให้ตังสาวด้วยน้องวันนี้ให้ตังสาวด้วยน้องเอ้า
เป็นล้านเลยเหรอพี่
เดี๋ยวนะ มันอยู่ตรงไหนอ๋อนี่ไงเจอแล้ว อ่ะเก็บเก็บเก็บเธอเก็บเร็วๆโอเคแล้วกดใช้แล้วก็ไปซื้อมัน อ่าแล้วคุณจะเก็บอ่าคูณได้แบบไม่ได้ quest ได้สองครั้งประมาณนั้น อ่าลองดู
คือเอาแล้วทำไมถุงเงินไม่หายไปอ่ะ
กดกดสิก็กดใช้สิกดใช้ก่อนสิ เออเข้าตัวยังเงินอ่ะ กดใช้อ่ะกดคลิกอ่ะ
อ่า
อ่าโอเคแล้วก็ ซื้อได้ไหม เรียบร้อยแล้วใช่ปะ
เรียบร้อยแล้ว
มาตามมา แล้วก็คุณกดรับ quest สองรอบนะแบบกดสองครั้งให้มันขึ้น quest เหมือนคูณสองอ่ะมันจะเป็นสองทับสอง ตอนนี้คุณเวลเท่าไหร่ละ
เวลห้าสิบเจ็ด
โอเคคุณรับนั่นแหละ
คือมันเป็นมันเป็นฟอปป้า quest สองนี่เหรอ
ใช่ใช่มีสอง quest อ่าโอเคใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม มันมีสองแบบสองรอบใช่ไหม
อ่าใช่เธอเธอตีทุกตัวก่อนเดี๋ยวเราเข้าช่วย มันจะง่ายมันจะง่ายกว่าเดิม ตีตีค่อยครบทุกตัวก่อนเนี่ยเธอตัวเออโอเคครบแล้ว
อืม
ได้ได้ไหมได้ไหม
ได้ได้
ยังไม่ต้องรับใช่ไหมมันยังมีเพิ่มปะหรือว่าครบแล้ว
ไม่มันไม่มีทับแปดอะมันยังทับสี่อยู่เลย
โอเคก็ปกติไงก็รอให้มันเต็ม
ก็คือสี่สองรอบใช่ไหม
เออใช่ใช่
อ๋ออ๋อโอเค
ครบยัง
อ่าครบแล้ว
โอเค รับต่อเลยสองครั้งนะรับสองครั้งนะอย่าลืม ให้มันได้เยอะๆ แบบทีละเยอะๆเลย ประมาณนั้นโอเค ก็เดี๋ยวให้แฟนผมฟาร์มตรงนี้ไปจนถึงประมาณเลเวลหนึ่งร้อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราก็ไป quest ต่อไปเลย โอเค เอาล่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมก็ทำการเติมคูณสองให้แฟนเรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้างที่รัก เธอรับ quest ยังน่ะ
รับแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดู อี พี เธอจะขึ้นเยอะมากๆเลยมันจะขึ้นง่ายมาก เห็นไหม
อี เอ็กซ์ พี โอเค
ใช่รับ quest ด้วยอ่ะอย่าลืม สำคัญเลย รับแล้วใช่ไหม
รับแล้วรับแล้ว
โอเค let's go เห็นไหมเพิ่มเพิ่มเยอะมั้ยเยอะกว่าเดิม ตอนนี้เป็นเท่าไหร่ละจากเมื่อกี้แปดสิบ
อ่า แปดสิบแปดละ
โอเค ได้ไหมลองตีดู
ถือว่าเร็วไหมถือว่าเร็วไหมหรือว่ายังไง
เร็วเร็วมันจะเร็วขึ้นมันจะเร็วขึ้น มันจะเป็นคูณสอง รับแล้วใช่ไหม
รับแล้ว
นี่นี่ตีตัวหลังด้วยให้มันครบๆเดี๋ยวจัดการทีเดียว นี่ตายซะ ไอ้หนู เกมนี้ก็ถามว่าฟาร์มง่ายไหมง่ายๆนะครับจริงๆเดี๋ยวรอแฟนผมเนี่ยนะครับทำการตีตรงนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปปั๊มตรงที่บอสนั่นเองมันก็จะ easy อยู่มั้งนะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูว่าเวลมันจะพุ่งขนาดไหนนะครับต้องมาดูกันอีกทีหนึ่ง โอเค ตอนนี้เวลเท่าไหร่แล้วเธอ เก้าสิบยัง
สิบหก
เก้าสิบหกใช่ไหม
เก้าสิบหก
โอเคอีกนิดเดียว แป๊บเดียวเห็นปะใช้คูณสองก็สามารถเติมได้นะครับสิบห้า Robux ถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจ ที่จะรอ รอปั๊ม gem นะครับผมเพราะว่า gem ผมเห็นว่ามันเหมือนมัน give ไม่ได้นะคนดู เฮ้ยอะไรวะน่ะใครวะ
สิบห้า Robux นี่ถูกมากเลยนะ
ใช่ใช่ถูกมากเลยมาเติมกันได้ครับมาเติมได้เยอะ
คูณสอง
นี่แตกซะ <laughs> โดนลากค่าหัวแล้วแตกเลยว่ะทีเดียว โอเค ตีไปเรื่อยๆเลย ได้ยังเลเวลหนึ่งร้อยยัง
เรียบร้อยหนึ่งร้อยแล้ว
โอเคมาตามมา ตามมาเธอ เธอจะ tag quest อันที่หนึ่งร้อยก็ได้ตามมา
แท็กแล้ว
โอเคตรงนี้เลยตามขึ้นมา ง่ายเนาะวิธีการฟาร์มมันก็ tag quest ให้อยู่แล้วเนี่ยเธอรับ quest ตรงนี้สองอัน
ใช่
แล้วก็ตีมาเลย ใช้ skill ใส่มันตรงเนี้ยจับฟาร์มเวลได้
โอ้ย
เดี๋ยวเขาต้องต้องดูนะว่าเธอ
ซุปเปอร์แมว
เธอตีมันโอเค อ่ะได้ไหม
อุ้ยแต่ว่ามันง่ายนี่ได้แล้ว
ง่าย อ่าโอเค รับสองตัวใช่ไหมใช่ใช่
แล้วต้องตีไปกี่ ถึงเท่าไหร่
รับ quest ยังสองอันอะ ไม่ตอนตอนนี้เวลเธอเท่าไหร่เขาอยากรู้ไว้ว่ามันสามารถรัดเข้าไปแบบ
รับแล้ว ร้อยสิบ
รัดเข้าไปแบบสองร้อยเวลได้เลยไหมเดี๋ยวลองดูอ่าเธอลองตีเลย ตีเลยตีเลย ผมไม่รู้นะว่าฟอปป้ามันจะให้เวลเยอะขนาดไหนอะ skill นั้นที่เห่าอะกดค้างได้ เธอเธอเธอได้ไหมอันเนี้ยมันขึ้นไหม quest อะหรือไม่ขึ้น damage ต้องถึงด้วยหรือเปล่า
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นใช่ไหม
อืม
ไม่มันขึ้น quest ใช่ไหมว่าเธอได้โอเค ขึ้นเยอะป่ะเธอเวล
นี่ไง level up ร้อยสิบเจ็ดละ
อืม โอเค ตีไป ตีไป สวยครบยัง
เรียบร้อย ร้อยยี่สิบห้า
อ่ะ ร้อยยี่สิบห้าแล้วใช่ไหม เฮ้ยงั้นก็น่าจะถึงป่าวะเดี๋ยวต้องลองดู
ใช่แล้ว
ว่ามันจะครบสองร้อยไหม ได้ไหมเธอเวล
ไม่ได้
อุ้ย ไอ้นี่มันจะมาสู้ไอ้นี่มันจะสู้เรา เฮ้ยมาหำน้อย เฮ้ย
<laughs>
มาหำน้อยเฮ้ย โอ้ตาย โคตรสุด
อืม
โอเคคุณผู้ชมแฟนผมก็ทำการฟาร์มจนถึงเลเวลสองร้อยใช่ไหม โอเคไปเดี๋ยวเราไป
ถึงแล้วจ้า
กดมาเธอกด F มาเธอกด F บิน กด F ค้าง เห็นไหมบินไหม
อ่าบินไปไหนอ่ะ
บินไปที่ quest ไง อยู่ตรงนี้เอง
อ่านี่ไง
ใช่ ข้างล่าง
ฮะ
ใช่ป่าวะไม่ใช่ดิแป๊บนึงนะเธอ
เขาเขาอยู่ตรงคัมภีร์ตรงนี้
คัมภีร์ตรงไหน
อยู่ตรงนี้อยากเธอเห็นดาวไหมเนี่ย
เออโอเค
เออนี่มานี่
เรื่องเท่าไหร่วะ ใช่เหรออันนี้เหรอ
โอ้ยตายละจำไม่ได้ตายละ
ใช่เหรอวะ แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวนะอันนี้มันมันร้อยห้าสิบถึงสองร้อยหรือเปล่าอันเนี้ย
เธอติ๊กผิดหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกัน น่าจะร้อยห้าสิบใช่ไหมเธอติ๊กร้อยห้าสิบนี่
เอาใหม่นะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อ๋อนี่ไงเข็ม
ถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้วร้อยห้าสิบใช่ไหมเธอเธอเลือกสองร้อยเนี่ยเออ
สองร้อยบวก ใช่มันต้องไปสองร้อยบวกใช่ไหม
เออก็ใช่ไง ตรงนู้น
นู่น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 
บินมา
โอ้ยตายละ
โอเคคุณผู้ชมก็อันนี้เป็น อี พี หนึ่งแล้วกันเนาะที่รักเนาะที่รักฟาร์มไปก่อนแล้วกัน
ใช่
อ่าโอเคก็คือเดี๋ยวถ้าเกิดคนดูอยากดู อี พี สองนะครับก็คอมเมนต์กันมาด้วยแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าเกิดใครชอบอย่างนี้นะครับผมมาเล่นกับแฟนดูชิลนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะทำคอนเทนต์อะไรด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคนดูอยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์กันมาด้วยแล้วกันนะครับกับแฟนเนาะก็เช่นแข่งสุ่มผลทำอะไรต่างๆนานาใน map นี้ก็ผมชอบ map นี้เว้ยผมรอเกม Blox Fruits อัปเดตด้วยแล้วก็เกมผมเองด้วยนะครับเกมผมก็เร็วๆนี้อัปเดตแล้วนะครับผมก็อดทนรออีกนิดหน่อยแล้วกันโอเคคนดูเธอคลิปนี้ก็ประมาณนี้ไหม วันนี้เรามาเล่นแบบชิวๆก่อนแล้วกัน
โอเคเราไปต่อกัน อี พี สองดีกว่าทุกคน
ใช่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เยอะกันด้วยแล้วกันอย่าลืมกระทืบไลค์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคลิปผมลงเนี่ยคนดูจะได้เข้ามาดูเป็นคนแรกๆนะครับโอเคสำหรับในวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม see you ครับจุ๊บๆเจ้าอ้วน